ทหารพราน 2107 สนธิกำลังหน่วยความมั่นคงในพื้น ตรวจยึดไม้พะยูงจำนวน 135 ท่อนเจ้าหน้าที่ชุดประเทศกกสืบสวนร่วมเจ้าหน้าที่ป่าสุรินทร์ตรวจไม้หวงห้ามอุทยานแก่งกระจานยึดไม้หวงห้ามลอบตัดเตรียมส่งนายทุน สืบสวนตรวจสอบไม้หวงห้ามกว่า 10 ท่อนรวบผู้ต้องหา 6 หลบหนี 1 ถ้าจะมองกันแค่เรื่องราคาไม้เป็นหลักไม้ชนิดราคาแพงที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่พะยูงชิงชันประดู่ป่าสักทองและตะเคียนทอง ไม้ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 เซนติเมตรขึ้นไปความยาว 2 เมตรไม้พะยูงจะมีราคาแพงที่สุดอยู่ที่ท่อนละ 1 ล้านบาทไม้อันดับรองลงมาเป็นไม้ชิงชันกับประดู่ป่าราคาที่ซื้อขายในปัจจุบันอยู่ที่ท่อนละ 800,000 บาท ถ้าคิดแก้ กฎหมายได้คนไทยประโยชน์อย่างแท้จริงปลูกครัวละ 1 ไร่ตัดขายส่งนอกคนไทยรวยทั้งประเทศ